สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มในดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคม EP หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Swords นะครับหรือว่าไพ่หนึ่งดาบนะครับจะเห็นภาพของดาบเล่มหนึ่งเห็นไหมครับที่ตัดไปที่ดอกกุหลาบแล้วเหมือนกับมีเลือดติดออกมาด้วยความเจ็บปวดติดมาด้วยตัดสิ่งที่มันสวยงามตัดความรักเพราะฉะนั้นใครหลายคนคงรู้สึกไหมครับว่าเรารักใครสักคนหนึ่งอยู่แต่ต้องตัดใจอ่ะ เรารักใครสักคนหนึ่งมากๆแต่เหมือนกับต้องตัดด้วยความเจ็บปวดต้องตัดด้วยความเสียใจ เพราะอะไรเพราะไพ่ขึ้นมาคือหนึ่งดาบหมายความว่ามันเป็นความรักที่เหมือนกับมันเหมือนกับเป็นรูปภาพนะครับในกรอบรูปเห็นไหมครับเป็นดอกไม้ที่มันสวยงาม เราเชื่อว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกันเชื่อว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีความสุขแต่ไม่คิดว่าความเจ็บปวดเนี่ยที่มันเคยเป็นความสุขเนี่ย มันจะทำร้ายหรือมันเจ็บปวดขนาดนี้เพราะฉะนั้นที่คุณตัดใครสักคนหนึ่งไปเดี๋ยวคุณเสียใจดิเพราะความเสียใจเพราะความอะไรเนี่ยแหละนะครับที่เราตัดใจหรือว่าเราตัดใครสักคนออกไปเพราะความเจ็บปวดเพราะความเสียใจที่มันมากเกินกว่าความรักมันมากกว่าความสวยงามมันมากกว่าสิ่งที่เราเคยมีให้แก่กันเนี่ย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าที่ตัดดอกกุหลาบเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับความรักที่มันมองเรามองว่าเรารักเขามาก นะครับถึงยอมตัดใจเรารักเขามากแต่มันเจ็บมากประมาณนั้นรักมากรักไปเจ็บไปประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ พอใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับตัดเจ็บปวดตัดใจด้วยความเจ็บปวดตัดใจด้วยความเสียใจนะครับตัดใจด้วยความทรมานเนี่ยนะครับไพ่ขึ้นมาสี่เหรียญหมายความว่า Four of Pentacles จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่แล้วเหมือนกับมีผู้ชายมาแอบมองเขาอยู่เห็นไหมครับเหมือนกับมีผู้ชายคนนึงที่กำลังจะเดินกลับมาหาเขา เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูท่านเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนเขาแอบมองแอบส่งคุณนะครับหรืออาจจะกลับมาพูดคุยหรืออาจจะกลับมาติดต่อนะครับหรืออาจจะแอบมองคุณอยู่ไกลๆก็ได้แต่ถามว่าคุณรู้สึกดีใจไหมที่เขากลับมาหา ไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยสี่เหรียญแล้วเหมือนกับมีสไลด์ล้อมอยู่กับตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เขาบอกชาวราศีธนูท่านว่าหลายๆคนเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับ กลับมาทำไมวันที่เราตัดใจแล้วกลับมาทำไมวันที่เราเหมือนกับอยู่ได้แล้วเราเคยต่อสู้ด้วยไพ่หนึ่งดาบไหมครับว่าเราเคยต่อสู้ให้ผ่านความเจ็บปวด เราต่อสู้ให้ผ่านความทรมานนะครับกว่าเราจะตัดใจได้เนี่ยเลือดซิบเลย อาจจะร้องไห้อาจจะเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับหัวใจเรามันเจ็บไปทั้งหัวใจหรือว่าเสียใจมากๆร้องไห้มากๆเลยก็ได้กว่าจะตัดใจได้กว่าจะตัดเขาไปได้เนี่ยกว่าจะผ่านความเจ็บปวดมาได้เนี่ย เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบเนี่ยอาจจะเป็นการผ่านการตัดใจหรือผ่านความเจ็บปวดก็ได้เช่นกันที่เหมือนกับคุณรักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจอะ แต่เหมือนกับตอนนี้พอเราเริ่มอยู่ได้ พอเราเริ่มอยู่ได้พอเราเริ่มลนเพื่อเขาแทบจะหมดแรงเนี่ยแต่เขากลับเหมือนกับตอนนั้นเห็นค่าเราอะแต่วันนี้ไพ่ขึ้นมา Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ เขาอาจจะกลับมาวนเวียนกับคุณภายใน4เดือนเนี้ยหลังจากนี้ไปอะถ้าเลิกกันไปไม่เกิน1ปีนะ ขอทำนายว่าชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดคุณเลิกกับคนรักไปไม่เกิน1ปีสี่เหรียญหมายความว่าภายใน4เดือนเนี่ย ช่วงเนี้ยอาจจะมีการวนเวียนติดต่ออาจจะมีวนเวียนแอบส่งแอบมองเราผ่านทางโซเชียลนะครับแอบมองเราอยู่ไกลๆจะถามว่ารู้สึกดีใจไหมที่เขากลับมาหา เราคงตอบเขาไม่ได้หรอกแต่ไพ่ใบนี้ว่าเราเคยดิ้นรนนะที่เคยดิ้นรนเคยผ่านความเจ็บปวดเคยผ่านความเสียใจเคยดิ้นรนจนแทบจะหมดแรงอ่ะเพื่อให้พ้นจากความเจ็บปวดตรงนั้น นะครับเพื่อที่จะตัดเขาออกไปเพื่อจะตัดใจเพื่อจะเลิกรักเพื่อเลิกเจ็บปวดเลิกเสียใจกับเขาเนี่ย นะครับให้กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ให้กลับมาอยู่ตรงนี้ได้ให้กลับมายิ้มได้ให้กลับมาอยู่กับตัวเองได้เนี่ย นะครับมันแทบจะเหมือนกับคนที่หมดแรงเลย เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้มันเหมือนกับคนรักที่ยังมีนั่งอยู่ตรงนี้คุณอาจจะนั่งอยู่ที่เดิมเขาอาจจะเห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้เขาอาจจะเห็นว่าคุณยังไม่มีใครแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครนะแต่เหมือนกับกว่าจะทำใจได้กว่าจะลืมกว่าจะเหมือนกับผ่านความเจ็บปวดไปได้เนี่ยให้น้ำตาเป็นเพื่อนเราให้น้ำตาให้สายลม ให้เวลาเนี่ยมันผ่านพ้นไปผ่านความเจ็บปวดไปเนี่ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Cups นะครับ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยจะเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขามากอดคุณน่ะแต่เหมือนกับใบหน้าคุณที่เสียใจ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเจ็บปวดตอนที่คุณเสียใจเนี่ยคุณหวังว่าเขาจะมากอดคุณ คุณเคยดิ้นรนจนแทบจะหมดแรงเพื่อขอร้องให้ใครสักคนนึงไม่ไปจากคุณหรือคุณอาจจะต้องการเขาในวันที่คุณเจ็บในวันที่คุณรักเขาในวันที่คุณเสียใจเนี่ยคุณอยากให้เขากลับมาตอนนั้นแต่เขามักกลับมาตอนที่คุณตัดใจ เขามักกลับมาตอนที่คุณอยู่ได้ตอนที่คุณเสียใจตอนที่คุณผ่านความเจ็บปวดผ่านการร้องไห้หรือคุณตัดเขาไปแล้ว เขาถึงจะกลับมาเห็นคุณค่าหรือกลับมาแอบมองแอบส่งเรา แต่ไพ่เก้าถ้วยใบนี้ว่าหยุดสักทีได้ไหมที่จะมานั่งพูดหยุดสักทีได้ไหมที่จะต้องมานั่งกอดหยุดสักทีได้ไหมถึงที่มานั่งพูดว่ารัก นะครับที่จะต้องมานั่งพูดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยมีแก่กันเพราะตอนที่เรารักเขาตอนที่เราต้องการตอนที่เราดิ้นรนจนแทบจะหมดแรงเนี่ยเพื่อขอร้องให้เขาไม่ไปจากเราเนี่ย เพื่อบอกเขาเนี่ยว่าเราเจ็บเราเสียใจเพื่อตอนที่เรารักเขาหรือต้องการเขาเนี่ยเขากลับหายไปอ่ะแต่วันนี้ตอนที่เราหายเศร้าหายร้องไห้แล้วเนี่ยเขากลับมายิ้มกลับมาหัวเราะกลับมาแคร์กลับมาอยากคุยหรือส่งหรือแอบมองแอบส่งเราอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าทำไมตอนที่เขาเลิกกับเราเราคงอยากจะบอกเขานะชาวอยู่ท่านว่าทำไมถึงไม่คิดดีๆทำไมถึงไม่นึกถึงตอนที่เราเจ็บทำไมถึงไม่นึกถึงตอนที่เราเสียใจหรือตอนที่ ทำร้ายเราไม่นึกถึงคุณค่าแต่จะมารักทำไมตอนนี้ใครหลายคนคงรู้สึกแบบนั้นเลยหยุดสักทีได้ไหม นะครับแววตา คำพูดหน้ากากที่เขาเคยบอกว่ารักเราหยุดสักทีได้ไหมที่จะมาบอกว่ารักเราบอกว่าคิดถึงเรา บอกว่าอยากจะกลับมาหาเราบอกว่าอยากจะกลับมาคุยกับเราหรือแอบมองแอบส่งหยุดสักทีได้ไหม เพราะไพ่ใบนี้ว่าล้านนาทีที่มีเนี่ยเวลาที่ผ่านพ้นไปตอนที่เราเจ็บปวดตอนที่เราร้องไห้เนี่ยเขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ จนเราตัดใจจนเราคิดว่าเขาจะไม่กลับมา แต่สุดท้ายพอเราอยู่ได้ พอเราเริ่มมีความสุขพอเริ่มอยู่กับตัวเองได้เขากลับมาแอบมองแอบส่งเขากลับเดินออกมามองเราไกลๆเพราะฉะนั้นชาวอยู่ท่านเนี่ยคุณอาจจะเห็นคนรักของคุณที่เขามีปัญหาคุณไปเนี่ยหรือเลิกกับคุณไปไม่เกิน1ปีเนี่ยแอบมองแอบส่งคุณอยู่หรืออาจจะกลับมาพูดคุยติดต่อคุณอยู่แต่เหมือนกับไพ่ใบนี้ว่า เก้าถ้วยเหมือนเนี่ยจะกลับมาทำเหมือนเดิมเหมือนกับจะกลับมาหลอกเราหรือกลับมาพูดกับเราแบบเดิมว่าหลอกเราด้วยคำว่ารักนะครับพูดหลอกเรากักเราไว้ด้วยคำว่ารักด้วยคำว่ารอเพื่อให้เราเชื่อเขาแต่พอเขาได้ที่อย่างที่เขาต้องการพอเราเชื่อใจเขาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เขาจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่า เพราะฉันขอทำนายชาวราศีธนูท่านว่าไพ่ขึ้นมาคือ Nine of Swords หรืออัศวินถือดาบ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยผมขอตอบด้วยว่าเขามักจะกลับมาเห็นคุณค่าขอตอบเลยนะว่าอัศวินถือดาบหรือ Knight of Swords เขามักจะกลับมาต่อสู้เพื่อคุณหรือกลับมาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาเหมือนกับมีปัญหาก็ต่อเมื่อเขาขี่ม้าสีขาว หมายความว่าเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเขาเริ่มเหมือนกับหยุดวิ่งหนีแล้วเขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยมาอาจจะมีปัญหามานะครับอาจจะเสียใจมาอาจจะไปลอง อาจจะเห็นคุณเนี่ยนะครับเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มมีความสุขเริ่มมีเงินทองเริ่มมีสรรพสิ่งหลายอย่างแล้วเนี่ยถึงจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีท่านเนี่ยถ้าคุณตัดใจใครสักคนหนึ่งเกิน1ปีนะครับหรือไม่เลือกที่จะเหมือนกับ ไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดอีกหรือหมดแล้วที่รักเขาเนี่ยตัดใจจากเขาแล้วเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคุณอาจจะมีไพ่สี่เหรียญเข้ามาหมายความว่ามีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ที่คุณไม่เลือกเนี่ยเพราะคุณอาจจะเหมือนกับ ยังไม่อยากจะไปตอนนี้ยังไม่อยากจะเหมือนกับรักกับใครหรือเริ่มต้นใหม่กับใครตอนนี้แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีทางเลือกหรือว่าเราไม่มีใครให้เลือกนะเราเป็นคนที่สามารถเลือกได้แต่เราอาจจะใช้เวลาในการทำใจหรือตัดใจแต่ใครสักคนหนึ่งอยู่ นั่นเองให้อยู่คนเดียวได้สักพักหนึ่งก่อน นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะอยากจะกลับมาหาคุณตอนที่คุณเหมือนกับเริ่มกลับมาอยู่ได้แล้วเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าแล้วเริ่มกลับมามีความสุขเริ่มกลับมาเป็นตัวเองแล้วเริ่มกลับมาเป็นผู้หญิงคนที่ใส่หน้ากากแล้วเห็นไหมครับเขาถึงจะกลับมากอดคุณภายหลังอ่ะ เพราะเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขามากอดผู้หญิงอยู่เบื้องหลังของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับกลับมานึกถึงสิ่งดีๆกลับมานึกถึงความสุขก็ต่อเมื่อ เราจะเดินหันหลังให้เขาแล้วถึงจะมากอดเรา เพราะฉะนั้น Knight of Swords ใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาคงอยากจะบอกว่าเขาขอโทษหรืออาจจะบอกว่ามาเป็นคนดีหรืออาจจะมาแก้ปัญหาหรือจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยแอบส่งคุณอยู่อาจจะมารู้สึกผิดในภายหลังเสมอเลย นั่นเอง แต่ไพ่ใบต่อมาครับ7ถ้วยหรือ Seven of Cups ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่า Seven of Cups คือผู้หญิงคนที่ถือพัดอยู่เห็นไหมครับ เขาเริ่มเหมือนกับกลับมายิ้มกลับมีความสุขแล้วเหมือนกับมีผู้ชายมากมายรายล้อมเขาที่เหมือนกับต้องการชวนเขาไปเต้นรำชวนเขาไปแต่งงานชวนเขาไปคบอยากรู้จักเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าความสุขของคุณเนี่ยมีตั้งมากมายแล้วตอนนี้เขามากลับมาตอนที่คุณเริ่มมีคนใหม่เริ่มมีความสุขเริ่มมีตัวเลือกเริ่มมองเห็นสิ่งดีต่างๆในชีวิตเช่นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานเรื่องชีวิตที่มีความสุขหรืออยู่ได้ตัวของเราเองแล้วเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มดูดีขึ้นใครหลายคนอาจจะเหมือนกับแต่งตัวสวยขึ้นไม่ต้องมานั่งใส่ชุดสีฟ้า ไม่ต้องมานั่งอยู่กับพื้นไม่ต้องมานั่งอยู่กับคนที่ไม่ดูแลตัวเองจนเหมือนกับปล่อยให้ตัวเองเหมือนกับอยู่กับสรรพสัตว์ตัวเนื้อตัวมอมแมมอยู่กลางทุ่งหญ้า นะครับพอเริ่มกลับมามีความสุขกลับมายิ้มได้กลับมามีเสียงหัวเราะ นะครับกลับมาเริ่มเหมือนกับไม่ต้องมานั่งเศร้าแบบไพ่เก้าถ้วยด้วย เขากลับมาเห็นคุณค่าคุณซะอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยไปนี่ว่าชาวราศีท่านอย่างผมบอกไปคุณมีตัวเลือกนะครับคุณมีตัวเลือกคุณมีคนเข้ามามากมายคุณมีสิ่งดีตั้งมากมายรอคอยคุณอยู่เพียงแต่ว่าคุณเนี่ย นะครับเหมือนอยากจะกลับไปเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย นะครับที่อยากจะกลับไปส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะไพ่ขึ้นมาว่า Four of Cup ขอโทษครับไพ่ขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญที่อยากกลับไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะเป็นบ้านหลังนึงที่คุณคิดว่ามันคงจะซ่อมได้มั้งแต่คุณลองมองรอบๆตัวดีๆนะว่าที่มันพังไปเนี่ย มันพังไปมากหรือเปล่ามันซ่อมได้จริงๆหรอกลับมาต่อแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ Four of Pentacles เหมือนกับคุณเองถามว่ายังรักเขาอยู่ไหมคุณเองก็ยังคงรักเขาอยู่ แต่ไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะหมดแรงแล้วหมดแรงที่เหมือนกับจะกลับไปเจ็บปวดนะครับมันเคยรักกัน มันเคยเป็นสิ่งดีให้แก่กันแต่ Four of Pentacles หมายถึงว่าเหมือนกับบ้านที่มันแตกสลายแก้วที่มันร้าวแล้วอะไม่นานมันก็คงต้องแตกมาต่อไงก็ตามมันก็อาจจะพังอีกหรือแตกอีกก็ได้ ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีธนูท่านว่าที่เรากลับไปเนี่ยมันอาจจะเป็นคำว่าบ้านจริงๆ หมายความว่า10 of cup นะครับ10ถ้วยหรือ 10 of cup อาจจะเป็นการแต่งงานมีครอบครัวมีลูก นะครับเขาอาจจะกลับมาทำเหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นไพ่10ถ้วยเป็นที่ว่าอาจจะเป็นบ้านหลังเดียวกันอาจจะเป็นสร้างครอบครัวหรือคุณอาจจะแต่งงานมีลูกกัน คุณถึงยอมให้เขากลับมานะครับคุณถึงมองเห็นแก่ครอบครัวเห็นแก่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยผ่านกันเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีคุณค่าแก่กันมาสร้างกันมานะครับถึงกลับมาคุณถึงให้อภัยเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าถ้าเกิดใครเลิกกันไปไม่เกิน1ปีผมขอทำนายเลยว่าคุณควรจะให้อภัยเขา นะครับมันอาจจะเหมือนกับคนดีในทีสุดท้ายมันอาจจะเหมือนกับคนดีที่เขากลับมาในวันที่มันสายเกินไป นะครับแต่อย่างน้อยนะที่เขากลับมาเพราะสี่เหรียญ อย่างน้อยเขากลับมาเนี่ยก็คงจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ กลับมาเพราะอยากจะให้ต้องการคุณกลับมาเพราะอยากจะเห็นคุณค่า คุณมากขึ้นหรือเห็นคุณจะไปมีคนใหม่แล้วนะครับหรืออาจจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพราะเสื่องนึงก็เป็นไพ่ขึ้นมาว่า10ถ้วยหรือบ้าน กลับมาอยู่บ้านแล้วกลับมาเป็นครอบครัวแล้ว เคยไปเที่ยวเคยดิ้นรนแล้วเคยหนีเราไปแล้วไม่โดยที่ไม่ได้คิดดีๆมาก่อนแต่พอเจ็บพอมีปัญหาพอเป็นอัศวินถือดาบเข้ามาพอเดือดร้อนปุ๊บเนี่ย เขาก็ต้องกลับบ้าน เพราะฉะนั้น10ถ้วยใบนี้บอกว่าทำนายดวงชะตาชาวราศีธนูท่านเลยว่าคนรักที่เลิกรากันไปไม่เกิน1ปีเขาจะกลับมาภายใน4เดือนแต่ที่กลับมาเนี่ยอาจจะกลับมาเพราะผลประโยชน์อาจจะกลับมาเพราะการช่วยเหลือหรืออาจจะกลับมาแอบส่งแอบมองเพราะคุณเป็นเหมือนกับคนที่รักเขามากที่สุด นะครับอาจจะเหมือนกับเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะเห็นคุณว่ามีเงินมีทองมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอะไรอย่างที่ดีขึ้นมีคนเข้ามาจีบคุณมากมาย นะครับหรือมีบ้านหรือมีความมั่นคงหรือมีความสุขหรือมีครอบครัวใหม่แล้ว เขาถึงจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ แต่อีกกรณีนึงคือใครแต่งงานกับเขาหรือมีลูกกับเขาเขาถึงกลับมาเพราะเขาคิดว่านี่คือบ้านนี่คือครอบครัวนี่คือความอบอุ่นความสุขคนที่รักเขามากที่สุด ก็คือชาวราศีธนูนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูดีนะกันถ้าเกิดเขามากลับมาเพราะผลประโยชน์แล้วเกิดเราไม่ได้แต่งงานกับเขาก็ไม่แนะนำว่าให้เรากลับไป นะครับหาเขาแต่ถ้าเกิดเราแต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็อาจจะกลับไปแก้ไขกลับไปนึกถึงครอบครัวนึกถึงลูกนึกถึงพ่อแม่นึกถึงครอบครัวที่อบอุ่นนะกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะมีนิสัยที่เหมือนกับเวลาทิ้งเราเวลาทำอะไรไปเนี่ยมักจะไม่ยอมคิดถึงปัญหา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำร้ายคุณไปโดยที่เหมือนกับไม่ได้คิดถึงปัญหาที่จะเกิดไม่ได้คิดที่จะกลับมาด้วยซ้ำถ้าเกิดเขาไปรอดอ่ะแต่พอไปไม่รอดไง เพราะฉะนั้น Knight of Wands หมายถึงว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขาทำอะไรไปด้วยอารมณ์ทำอะไรไปด้วยความใจร้อนคุณอาจจะมีปัญหากันเรื่องอารมณ์หรือปัญหากันเรื่องคุยกับคนอื่นเจ้าชู้นะครับหรือเขามาหลอกคุณ นะครับหรือเจ้าชู้คุยกับคนอื่นหรือมีคนอื่นหรืออาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์หรือเลือกคนอื่นไปแล้ว คุณอาจจะเคยขอร้องเขาว่า อย่าทิ้งไปจากเราได้ไหมตอนนั้นที่เราเสียใจที่เรารักเขาตอนที่เราเจ็บปวดแต่เขากลับทิ้งเราไปแต่พอเขากลับมาปุ๊บเนี่ยไพ่ขึ้นมาอัศวินถือไม้เท้าอ่ะ คุณก็คงอยากจะบอกเขาแหละว่าทำไมตอนทิ้งกันไปเนี่ยตอนเลิกลากันไปเนี่ยทำไมถึงไม่คิดดีๆ จะมารักทำไมตอนที่เป็นอัศวินถือดาบ จะมารักกันทำไมตอนที่เราอยู่ได้แล้วจะมาเป็นคนดีทำไมตอนนาทีสุดท้ายตอนที่เราหันหลังให้กับเขาไปแล้วจะมานึกถึงครอบครัวทำไม ในตอนที่เราหายเจ็บหายปวดหายเสียใจไปแล้ว นะครับ นั่นเองเราคงอยากจะบอกเขาแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Chariot นะครับมันเป็นม้านะครับเป็นวัวนะครับสองตัวที่เป็นวัวสีขาวกับวัวสีดำ ตอนนี้ชาวราศีธนูท่านเนี่ยคุณเลือกได้นะว่าคุณจะนั่งอยู่บนเกวียนเนี้ย ไปกับเขาด้วยความยากลำบากถ้าเกิดคุณคิดว่าไปแล้วมันดีคุณไป เพราะเป็นวัวสีขาวแต่คุณคิดว่าถ้าเกิดคุณไปกับเขาต่อเนี่ยแล้วคุณต้องมานั่งอยู่บนเกวียนอันเนี้ยแล้วเขาหันหลังให้กับเราเนี่ยวันไหนก็ไม่รู้เขาจะทิ้งเราไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาเปลี่ยนไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่ว่าถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคุณรู้สึกว่า The Chariot อะ เดินไปต่อเขารู้สึกเหมือนกับเรานั่งอยู่ความยากลำบาก ด้วยความไม่แน่นอนด้วยความที่ไม่มั่นคงเนี่ย ไม่นั่งอยู่ข้างๆเขาหรือนั่งอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปเลยอย่าไปต่อกับเขาเลยควรจะพอแค่นี้เพราะเคยถ้าเกิดเขาไปรอดเนี่ยถ้าเกิดเขาทิ้งคุณไปแล้วเขาเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาคงไม่กลับมาถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่ดีกว่าถ้าเกิดเขาไปรอด แต่พอเขาไปไม่รอดเนี่ยเขาถึงกลับมาหาคุณ ผมก็แนะนำว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยเกิดใครเลิกไปเกิน1ปีและกลับมาภายใน4เดือนเนี้ย ผมแนะนำว่าควรจะให้โอกาสควรจะให้อภัย นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเกิน1ปี ผมแนะนำว่าอย่ากลับไปหาเขาถ้าเกิดเขาจะกลับมาอีกก็อย่าไปให้อภัยเขาถ้าเกิดเขาจะกลับมาภายในช่วงนี้ นั่นเองเพราะนั่นคือดวงที่คุณอาจจะหลุดพ้นแล้วกว่าคุณจะผ่านความเจ็บปวด คุณจะผ่านความเสียใจกว่าคุณจะผ่านการร้องไห้เนี่ย คุณเคยดิ้นรนจนแทบหมดแรงให้ผ่านพ้นความเจ็บปวดให้ผ่านความเสียใจให้ผ่านการมีน้ำตา พอเราอยู่ได้แล้วพอเรามีความสุขแล้วเนี่ยเขากลับมา ติดต่อกลับมาแอบมองกลับมาแอบส่งคุณเหมือนกับไพ่สี่เหรียญเนี่ย นะครับจะกลับมาทำไม นั่นเองเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ มาแอบมองแอบส่งเรากลับมาเห็นคุณค่ากลับมามองเรากลับมาทำไม ในวันที่เราหมดแล้วที่รักเธอนั่นเอง ไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า Five of Pentacles หรือไพ่5เหรียญ สำหรับใครก็ตามรู้สึกว่าความรักของคุณครั้งนี้ คุณเหมือนกับผู้ชายคนที่ต้องมานั่งแบกรับแบกสู้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพยายามทำสิ่งดีให้เขามาตลอดเขามีความสุข ตอนเราเขามีความสุขนะครับเขาเหมือนกับคนที่ไม่เห็นความทุกข์ของเรา ตอนเราทุกข์ตอนเราเสียใจเนี่ยเขาไม่เห็นทำให้เรายิ้มเหมือนกับที่เราทำให้เขาเลย เพราะฉะนั้นไพ่ให้ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่าความรักมันเหมือนกับไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเราวิ่งตามเขาเราวิ่งรักเขาเราเอาหัวใจให้กับเขาแต่เขากลับวิ่งตามคนอื่นแต่เขากลับหัวใจของเราไปให้คนอื่นเนี่ย ไพ่5เหรียญหรือ Five of Pentacles หมายถึงว่าตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณเสียใจถ้าเกิดเขาไม่อยู่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาถ้าเกิดเขาหายไป ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่ ไม่อยากจะกอดเขาไว้แล้วก็ได้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมปล่อยมือก็ได้นะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทิ้งเขาไปก็ได้นะ เพราะไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญหมายความว่าที่จริงแล้วเขาอาจจะทิ้งคุณไปก่อนเขาอาจจะเดินจากคุณไปก่อนเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ยิ้มตอนที่คุณร้องไห้ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความสุข ตอนที่คุณกำลังร้องไห้ตอนที่คุณเจ็บปวดเขาจะเดินหนีคุณไป นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เขากลับมาเนี่ยไพ่5เหรียญคุณอาจจะบอกเขาว่าทำไมไม่คิดดีๆคุณอาจจะบอกเขาแบบนี้หรืออาจจะเหมือนกับพูดกับเขาแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือ1ไม้เท้า ในกรณีสำหรับชาวราศีธนูท่านเนี่ย นี่คือไพ่ของการแนะนำหรือบทสรุปความรักของคุณเลยว่า Eight of Wands ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เลิกกันไปไม่เกิน1ปีนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดเขากลับมาคุยกับคุณภายใน4เดือน ให้อภัยเขาเถอะ นะครับ1ไม้เท้ายังไงความรักความทรงจำรูปถ่าย มันก็อาจจะมีคุณค่าคุณอาจจะมั่นคงคุณอาจจะกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เกิดใครเลิกไปเกิน1ปีแล้วเขาไม่กลับมาภายใน4เดือนผมแนะนำว่าตัดใจเถอะ ลืมลืมซะเถอะเสียใจเจ็บปวดยังไงก็ตามเนี่ย ตัดใจซะเถอะแม้มันจะต้องเจ็บปวดแม้ต้องเสียใจแม้มันจะต้องเลือดออกแม้วันนี้คุณต้องมีน้ำตาแม้วันนี้คุณจะต้องร้องไห้ แต่วันใดวันหนึ่งเดี๋ยว Chariot เข้ามาครับ4เหรียญ7ถ้วย วันใดวันหนึ่งเราจะต้องมีสิทธิ์เลือกวันใดวันหนึ่งเราต้องหลุดพ้นวันใดวันหนึ่งเราจะต้องมีค่าและเขาจะต้องกลับมาเห็นคุณ และเขาจะต้องกลับมาแอบมองแอบส่องคุณต้องการคุณเอง นะครับมันอยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ ต้องการเขาอีกหรือเปล่า วันนี้คุณอาจจะต้องการเขาวันนี้คุณอาจจะร้องไห้วันนี้คุณอาจจะเจ็บเพราะเขาแต่วันใดวันหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นแล้ว คุณอาจจะไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเหมือนกับเห็นเขาต้องการคุณวิ่งไล่ตามคุณเองก็ได้นะเพราะนั่นคือไพ่10ถ้วยครับ นั่นคือรักแท้ที่คุณมอบให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วนั่นคือบ้านหลังหนึ่งที่คุณให้เขาไปแล้ว หรือหัวใจดวงนี้คุณมอบให้เขาไปแล้ว แต่เขาอาจจะทำลายมันเอง นั่นครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีธนูท่านในเดือนตุลาคมว่า The Nessie of Millpower Memory ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เก็บเป็นความทรงจำดีๆเถอะ ให้ความทรงจำดีๆเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเถอะ นะครับแล้วเราเนี่ยก็กลับมาเหมือนกับเป็นคนที่เดิมที่สดใสได้แล้วกลับมาเป็นคนเดิมที่มีความสุขกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นสิ่งที่มันสวยงาม กลับมาเห็นคุณค่าเรื่องของความรักมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามต่อไป ใครผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจได้ผมขอตอบเลยว่ามันคือความทรงจำ ที่คุณทำดีที่สุดแล้วนั่นเอง และตอนนี้คุณกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาเป็นคนใหม่ที่เริ่มดูดีขึ้นเริ่มแต่งหน้าเริ่มแต่งตัวเริ่มมีความสุขมากขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับอย่าเอาความทรงจำที่มันเจ็บปวดมาเป็นเหมือนกับทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดใจไม่กล้าที่จะเจอไม่กล้าที่จะเห็นคุณค่าไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองไม่กล้าที่จะเห็นคุณค่าหรือรักตัวเองอีกนั่นเอง นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ